สวัสดีครับทุกท่านครับ สวัสดีท่านผู้หางานทุกท่านนะ บางคนหางานในประเทศ ไม่ได้ไม่สมหวัง ท่านก็เปลี่ยนใจอยากทำงานต่างประเทศ ทีนี้ประเทศที่คนไทยนิยมไปทำงานในช่วงที่ผ่านมา สองสาม ปีเนี่ย ก็คือประเทศเกาหลีใต้นะครับ คำถามคือทำไมคนไทยถึงเลือกไปทำงานเกาหลีใต้ เพราะรายได้สูงใช่ไหม และมีอาชีพไหนบ้างที่คนไทยไปทำมากที่สุด มีรายได้เป็นกอบเป็นกำ แต่ต้องเน้นย้ำตรงนี้นะครับว่า ท่านต้องไปทำงานอย่างถูกกฎหมาย อย่าไปเป็นผีน้อยนะ ท่านจะไม่สามารถอยู่ในเกาหลีใต้อย่างมีความสุขนะครับ บางคนก็ถูกหลอกไป ไปทำอาชีพที่ไม่พึงประสงค์นะครับ ทีนี้มาเปิดอาชีพ สาม อาชีพรายได้ดีสำหรับแรงงานไทยในเกาหลีนะ มีอะไรบ้างมาเริ่มต้นที่ หนึ่ง คืออุตสาหกรรมโรงงานมีเงินเดือนประมาณ สี่หมื่น ถึง ห้าหมื่นห้าพัน บาทต่อเดือน งานอุตสาหกรรมโรงงานหรือที่รู้จักกัน ก็คือไปทำงานเป็นหนุ่มสาวโรงงานนั่นเอง เพราะที่เกาหลีใต้ค่อนข้างขาดแคลนคนงานอุตสาหกรรม ทำให้ประเทศเกาหลีมีความต้องการแรงงานเหล่านี้ ไปทำงานในโรงงานอาทิเช่น โรงงานพลาสติก โรงงานวัสดุเหล็กและอื่นๆ แต่การทำงานโรงงานที่เกาหลีใต้ ไม่เหมือนที่ประเทศไทย เพราะว่าพนักงานหนึ่งคนจะต้องมีความรู้ความสามารถพอตัว ไม่ได้เข้าไปทำกันง่ายๆ และที่สำคัญคือภาษาเนี่ยเป็นพื้นฐาน ท่านต้องสามารถสื่อสารภาษาเกาหลี ในระดับสื่อสารเบื้องต้นได้ มาดูงานประเภทที่สองครับ คือเกษตรกรรมและการประมง ก็เงินเดือนประมาณ สี่หมื่น ถึง สี่หมื่นห้าพัน บาทต่อเดือนที่เราชอบดูเข้าไปเก็บผลไม้อะไรกันเนี่ยนะ ก็คือเป็นงานเกษตรกรรมเป็นงานที่แรงงานคนไทยถนัด และมีความสามารถที่นายจ้างเกาหลีต้องการ งานที่มีทำเนี่ยก็อย่างเช่น งานดูแลผักหมุนเวียนในห้องกระจก ฟาร์มไก่ไข่นะครับ ฟาร์มหมู ไปจนถึงงานเก็บผักเก็บผลไม้ ส่วนงานประมง ก็จะมีพวกฟาร์มครับ เช่นฟาร์มเลี้ยงปลาเลี้ยงหอยและอีกหลายงานเป็นต้น และสุดท้ายครับเป็นงานท็อปฮิปในอันดับที่สามก็คืองานก่อสร้าง มีเงินเดือนประมาณ สี่หมื่น ถึง หนึ่งแสน บาทต่อเดือนที่ประเทศเกาหลีใต้ ให้ภาษีกับความรู้ความสามารถด้านการก่อสร้างของแรงงานไทยเป็นอย่างมาก เนื่องจากว่าช่างก่อสร้างที่ประเทศนี้คืออาชีพที่เชิดหน้าชูตาได้เลย และเงินเดือนที่ได้ก็ไม่ธรรมดาเพราะเงินเดือน สี่หมื่น ที่เราอ้างอิงขึ้นไปจนเพดานบนเนี่ยไปจนถึง หนึ่งแสน บาท ถ้าเป็นของช่างปกติทั่วไปก็ สี่หมื่น ครับ แต่ถ้ามีความรู้ความสามารถถึงขนาดเป็นหัวหน้าช่างได้ เงินเดือนก็จะพุ่งสูงขึ้นนะครับ มากกว่าช่างพื้นฐานทั่วไปเป็นอย่างมาก ท่านอาจได้รับถึง หนึ่งแสน บาทต่อเดือน นี่เป็นสามระดับอาชีพที่แรงงานไทยนิยมไปทำงานที่เกาหลีใต้ เพราะสามารถทำเงินได้เป็นกอบเป็นกำ หวังว่าคลิปนี้จะสามารถเป็นประโยชน์กับทุกคนที่ใฝ่ฝันไปทำงานที่เกาหลี แต่ขอเน้นย้ำว่าขอให้ไปอย่างถูกกฎหมายนะครับ ขอบพระคุณนะที่ท่านกรุณากดติดตามกดไลค์กดแชร์ สวัสดีครับ